ลำไยก็ดกแท้ดกว่าได้พี่น้อง โอ้ นี่สุกบ่ทัน
จับเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ พอดีแล้วบ่เลย
เอา ที่เราจับมาเนาะ ได้แล้วก็คือนี่เลย เปลี่ยนเป็นเป็ดโตใหญ่เติบ
<laughs> บริจาคหัวอาหาร บริจาคหัวอาหารได้เด้อพี่น้อง อันนี้ไอเด้เรากำลังเฮ็ดเนาะ ปิ้งพี่น้อง
ถ้ามันบ่บีบดอก
สบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมหน่อยติ
โอ้ย สบายมืดแต่สบายดี
นุ่งเสื้อสีดำเนาะ ก็เลยมืด
แห้งดำ
อันนั้นตอนนี้เฮาพากันกะเกียมสิเฮ็ดเลือดเป็ดเนาะ ตอนนี้เอื้อยกำลังล้างผักเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮามีเมนู <laughs> จักหน่อยเฮาสิพากันเฮ็ดเลือดแปงเป็ดกันเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วไว้สิกลับบ้านเนาะ บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งหลังบ้านนำกันเนาะ ว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ส่ำใด <laughs> นี่เนาะพี่น้อง คือแบบว่า อันเอื้อยลาวล้าง ลาวเลี้ยงเป็ดนะ หลายเติบเนาะ วันนี้พวกเฮาก็เลยสิพากันมากินปิ้งเป็ด <laughs> นี่เนาะ ล้างผักอยู่ อันนี้เบื้องหลังบ้านเนาะ เดี๋ยวไว้สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งหลังบ้าน ไปเก็บผักเก็บหัวสิไคหลังบ้านนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กาบกาบกาบ อันนี้แม่นสวนผักเพิ่นเนาะ นี่สวนผักเอื้อภูก็ไอ้เด้ นี่กกบักเขียบ กกหมากพร้าวก็มีเนาะพี่น้อง ส่วนหลายจะเป็นหมากพร้าวไฟ ดืด บ่ดกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเก็บหัวสิไคก่อนเนาะ เข้ามาสวน ป้อ หมาก ป้า พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นหยังบ่ หมากนาวแต่แม่นดก หมากนาวดกแท้ดกว่าพี่น้อง ป้า พี่ เป็นจนง่าสิหัก <laughs> พู้น มีแต่หมากนาว ป้า หลายมาก หลายอีหลีพี่น้อง นี่กกนี่น่าจะแม่นหมากนาวใหญ่ นี่ เอาหัวสิไคก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาหัวสิไคก่อน
เอาหลายเติบเนาะพี่น้อง โอ้ย มีดก็มีดบ่เข้า ได้แล้วหัวไชไค ตีบักนาว หลายแท้หลายว่า หน่อไม้เนาะ เบื้องนั้นก็จะเป็นกอหน่อไม้ กอหน่อไม้อ้อมสวนเนาะ เบื้องนั้นเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวออก เดี๋ยวสิพาเข้าคอกเป็ดคอกไก่ เบิ่งหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นหน่อไม้เบื้องนั้น อันนี้คอกเป็ดคอกไก่เนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำอยู่หลังบ้าน กกบักนาว กกใดก็แต่แม่นดกเนาะพี่น้อง นี่กำลังพวมสิมา นี่กอหน่อไม้หลังบ้าน พวมสิขึ้นเนาะพี่น้องนี่นะ มีแต่หน่อจรูจรีพุ้นอยู่ดินพุ้น เห็นบ่ มันสัตว์จรูจรีขึ้นมานี่ โอ้ย กอนี่มีแต่งามๆ นี่ มีผักอันนี้นำเด้อ นี่แกงหน่อไม้ใส่ผักขา โอ้ หลาย เห็นบ่ โอ้ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ความจุโรเจเรขึ้น โอ้ หลาย โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ หลายกว่านี่ พี่ โอ้ อ้อมกอเลย ป้า หลายอีหลี โอ้ ป้า พี่น้อง ป้า ขึ้นหลายอีหลี อ๋อ โอ้ แนม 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 นี่ โอ้ คัก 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 ความขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลาย หลาย หลายนี่ มา ตัวนี้ ว้า หนึ่ง หนึ่ง สอง พี่ สี่ เรียนกันเฮ็ดใส่หลายอยู่เนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ อันนี้ไปเบิ่งกันเนาะ นอกจากหน่อไม้หลายแล้วก็ อันนั้นหมากลำไยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหมากลำไย อันนี้ผักหมากแปบเนาะ ไปกินกับอันนั้น ป่น ลวกกินกับป่น อันนั้นล้างผักบ่ทันแล้วอยู่เนาะพี่น้อง เออ หลายหลายอยู่กอกลางนี่ จุ่มละสี่ จุ่มละสาม นี่เป็ดทางนั้นละ ล้างผักบ่ทันแล้วอยู่เนาะ <laughs> เป็ด เดี๋ยวไปเบิ่งกกหมากลำไยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ หมากลำไยก็ดกแท้ดกว่าได้พี่น้อง โอ้ นี่สุกบ่ทันคักเนาะ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะสุกเที่ย พุ้นนะ จนงาหัก งาตัวนี้นี่ จนมันหัก ความมันดกนี่ แล้วก็บิให้เขาเนาะ นี่ ก็ต้นไม้หลายเนาะ เพราะว่าตะกี้ลุงมักปลูก อันนี้หน่วยงานอนามัยเนาะพี่น้อง <laughs> แผนกอนามัย <laughs> ได้ดกแท้ดกว่า นี่งานี่กะ กลมมันหักเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันดกแฮง ดกอีหลีอีหลอนี่ จักหน่อยกะสุกเที่ยแล้วก็เก็บขายต่อเนาะพี่น้อง นี่กะมะขาม กกมะขามหวานเนาะ แนวมันเอามาแต่ไทยพุ้นแหละ ลุงลาวปลูก แต่มันเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวบอกพี่น้อง นี่เนาะ จักหน่อยมาแต่งกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิจับเป็ดเนาะพี่น้อง บัดนี้เนาะ สิพากันเฮ็ดกินแหละ อ่ะ ปิ๊บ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  ຫັ້นแหละ ก็นั่นหลายๆ แท้หลายว่าหน่อไม้ ພີ້ ມາພີ້ແກ້ມ.
ເກັບອອກຕິ.
ອອກເນີຍ.
ອອກ ເຈົ້າກໍຊຸມງູຢູ່. ໃສລະ?
ໂຕໃດເວີຍ?
ເດ້ ໝູຕົວເປື່ອຍ.
ຂອບໃຈເດີ.
ເອົາຈັບເບິ່ງເລີຍ ຈັບ ຈັບ ຈັບ.
ຖືຖ້ວຍເນີຍ. ຈັບເປັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີລະບໍ່ເນີຍ? <laughs> ມັນຄືກັນ. <laughs> ເອີ ຈັບໄປຖາມໂລດຕິ. ໂອ້ ຈະແມ່ນຄົນບົວຫຼາຍ ບໍ່ຈັບ ເອີ ກໍງົມເບິ່ງນຳຕິວ່າມັນຕຸ້ຍຢູ່ບໍ່ ໃສ່ໂສ້ແດ່.
ຈັບບໍ່ຊິຈັບອີກ ຕົວນີ້ບໍ່
ມັນຕິ ຈັບຕີນມັນຮຸບຕິ.
ອູ້ ຈ່ອຍອັນນີ້.
ເອົ້າ ຄືຈ່ອຍເນາະ ເບົາເນາະ. ມັນບໍ່ພໍຫົວອາຫານເດີພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດຢາກສະໜັບສະໜູນຫົວອາຫານຕິດຕໍ່ມາ.
ໂອ້ຍ ຕົວນີ້ນ້ອຍອີກ.
ມັນຢາກຈ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອູ້ ຈ່ອຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ມັນບໍ່ພໍຫົວອາຫານ ຄິດວ່າເນາະ ເຮີ້ຍເນາະ. ເອົານີ້
ນີ້ນະ ຕົວນີ້.
ໂອ້ຍ ນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນພໍ່ໂລກບໍ່ນີ້. ອ່ະ ໄດ້ເນາະບັດນີ້ <laughs> ສອງໂຕ.
ເອົາຖ້ວຍຂຶ້ນມາເດີ ນີ້ເດີເວີຍ ເວີຍ ເອົາເບິ່ງໄດ໋.
ເອົາ
ນີ້ເດີ ເປັດທີ່ເຮົາຈັບມາເນາະ ໄດ້ແລ້ວກໍຄືນີ້ເດ້ ປ່ຽນເປັນເປັດໂຕໃຫຍ່ເຕີບ ໃຫຍ່ກວ່າຊຸມນັ້ນ.
ໂອເຄ ດຽວມາເບິ່ງຕອນກິນພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກເຮົາກໍກຽມໄວ້ແລ້ວເນາະ. ນີ້ຜັກກິນກັບເລືອດແປງ ຜັກໂຮຍໜ້າເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນກະກຽມແລ້ວແລ້ວ ມີແຕ່ຖ້າຂົ້ວສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ ຜູ້ລົກເປັດ.
ບອກປາໄກ່ເຮີ້ຍ. ເອົາປາໄກ່ມາ
ດັງແຕບ
ໆ.
มาเด้อพี่น้องลกคนเป็ดเด้อ ลกซอยแน่ ขาเร็ว ยังโทรมาไวก่อน
ว้าวแล้วโทษทีก่อน
จะพ่อเราจังอันนั้น
จังเบิ่ง
จะพ่อเราจังสร้างของเราแซดมาตั้งแต่11 โมง
โอ้ย
12:30
สิกินเองอยาก
บ่เป็นหยังดอกเฮานี่ กินแล้ว
เออ
กินยังกินเป็ดสองโตมันจะแข่งทำ
เอาพวกจะบ่มีแนวกินพวกเจ้าย่านบ่เบิดซะบ่ก็ไว้กินหลายมื้อเนาะ
แต่ว่ายัง จักสิมีอีหยัง บู๊ มือเดียวนี่ก็ไหลมันคุ้ม
โทษเอาสามประสานมา
อีหยังสามประสาน
อันนี้ตั้งหนาสามประสาน
อะไรนะกินดีกินดัง
เอ็นแล้วนะกิน
เอาไว้ตัวหนึ่งค่ะก็เอาไว้กินหลายมื้อจะไปเฮ็ดเบิดกินเบิดเนาะ
นี่ฮะมึงก็สิอันนั้นบ่
ประหยัดไปอีกน้อยหนึ่ง
เอาไว้ปีกไว้ตัวนี้
โอ้ยคนบัว
บอกแล้วบ่ปะไก่
เนาะนี่คือ เป็นหนาวมา เออเลี้ยวมันเลี้ยวหนามากเว้ยคนนี้หั่นเจ้าหันเลี้ยวมาฟินทางหนาเป็ดมา
เจ้าของเป็ด
พี่น้อง บริจาคหัวอาหาร บริจาคหัวอาหารได้เด้อพี่น้อง
เจ้าเอง
ที่ ที่จริงมันอันนั้นเนาะพี่น้องมันบ่กินห้ำเนาะพี่น้อง จากมันเป็นอิหยังตัวเนี้ยมันบ่กินห้ำมันก็เลยจ่อย อ้าวอันนี้ไอเด้เรากำลัง เฮ็ดเนาะ
อือ
เผ็ดเนาะ
เผ็ดเนาะ
โอ้ แซ่บหลาย
เชฟใจ
โดย
เอ้ยได้ดูใช่
หยัง เบิ่งเบิ่งนี่นี่ อันนี้แม่นเลือดเนาะแป้งแล้ว64ว่าซั่นเด้
สี่
นี่
สี่เจ็ด
เออ47 64ซ้ำกรีดย่างเนาะพี่น้องเอ้ย
กันได้เลย
อ่า อ่า ตัวนี้ใส่แล้วเนาะพี่น้องนี่เด้ โอ้
ข้างๆนี่
นี่เนาะปิ้งพี่น้อง ว้าวมาเลยจ้ามาเลยจ้า
ได้บ่ลูก ชุกหรือบ่เว้ย อะไรอย่างบ่ชุกเดี๋ยวไปเอาตัวใหม่ให้เดี๋ยวไปทานก่อนนะ เอา
ทุกอยู่ดอก
ไม่เป็นไรเอา
พี่พี่ส่วนพี่ พี่ใหญ่กัน
ไปยังไงนะ
นี่เขาแล้วเมื่อเลย เอ้าเมื่อ เอาเมื่อป้ากับป้าล็อกเนยอะไร มาเด้อพี่น้อง
ไม่น่า
เดี๋ยวอมมันนะ
แม่อุ้มมันน่าไปมากอะคือว่าไปเดี่ยว
มันว่าบ่ได้มาซ้ำ มันว่าเขาเวียก ฝนก็กำลังสิตกเนาะ กลางห้อง นะบ่เป็นหยังดอกอยู่เฮือนเฮาเอง
ไป
นั่งลง
ไปเจ๊
นั่งลง
เอาใส่นี่แล้วกระดูกมันเด้อ
ไป
ไป
ดู ไป
โอ้ย โอ้ย อันน่าอันน่า
ยังไม่ไม่ลูก
อันน่าแก้มบีบน้องแก้ม
บอกว่า
แก้มกินดีๆแก้ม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 
ใจ
น้อยจะไปเบิ่งหูข้างนอก
เขาก่อน เขาก่อนเด้อ
ไม่ให้ค่ะ
แก้มบ่บีบดอก
อืม
เอาเขานะแก้ม
ได้แล้วบ่เอาเขาเนี่ย
เอา กินกิน
ใจไม่รู้ ใจไม่รู้ ใจไม่รู้
กินข้าวก่อนเนยกินหรือบ่ เจ้ากินหรือบ่
เอา โอเคนะ
แก้มแบบนี้
กินเกมก็เป็นอีก
มาอ้ายยังจะอ้าย ไม่อ้ายไม่อ้ายเกมให้
อืม
อ้ายพาข้าที่เขา
ข้าว
เอา
มันบ่กินนะ
เอา
มันตกไป
เอามาเหรอ กินกินกินอะไรใช่ไปซื้อเว็บซี่เลยตั้งก่อน
อันน่าได้เหยียบกระติกลูก
ไม่ใช่
ส้มมาอยู่อันเนี้ย
อย่า อิ่มวันนี้ได้เอาบริญญาเนี่ย
เขาเบิด
อืม
โอ๊ย เธอ
กะปิอันนั้นนะเว้ยกะปิโตอันนั้นโตมันเป็นเละๆกะปิเวียดนะมันคือเห็นพระบิดา
พี่เวียน ยังไปเดี๋ยว
เอาตัวเห็นบ่ข่าวพระบิดา
อืม ตามเลย
จะมาเทโลเคนมาก
เอาแต่หมู่บอกว่าไปการมื้อนั้นเนาะ อืมเนาะธรรมศาสตร์เนาะ
มาคือใจเรากูอยากกิน
โอ้ขอบใจเด้อ ต้องมัน Thank you.
เป็นยังไงแม่นี่ ฮะ
แต่เขาบอกว่าปนกบปนกบค่ะ ปนกบเต็มเพชรอีดำบอกมา
เอาอันนั้นมาเสร็จเจนหมูก่อน ปนกบหันพัวไปกินปนกบนอกบ้าน
กูว่าบ่เห็นนะเว้ยปนกบเราเองบ่เปิดโทรศัพท์ก็คือหยัง ลูกเบิ่ง
ตื่นเช้ามาหลายคนก็งงเลย
อืม บ่เห็นปนกบเห็นแต่หน่อไม้แกงหน่อไม้เห็นดอกกูว่า บ่ลองเบิ่งเอ้า